สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมเอกกี้เชฟกระทะดำนะครับทำกับข้าวง่ายสไตล์เชฟกระทะดำแต่วันนี้ก็ไม่ได้มาทำกับข้าวให้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมา พาหาแนวกินแซ่บๆนะครับ วันนี้ก็เป็นตำบักหุ่งตำเองนะฮะ มาดูนะครับในจานก็แน่นๆเลย ปูปลาร้านะครับ นี่ก็เป็นผักแก้มเป็นผักกระเจี๊ยบ มะเขือแตงกวา ลูกโดดนะครับนี่ก็เป็นหมูกรอบนะครับ ทอดเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นไก่ทอดนะฮะ อันนี้ก็เป็น แหนมทอดนะฮะ มีอยู่ชิ้นเดียวก็ทอดมากินคนเดียว กระดำคุงนะฮะ มากินน้ำกันนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศเย็นๆ หลังบ้านผมหน้าบ้านผมเองนะครับ ข้างหลังบ้านก็เป็น สวนเล็กๆที่ หาต้นไม้สวยงามมาปลูกอยู่พักหนึ่งแล้วช่วงนี้ก็ไม่ได้ปลูกต่อ ก็เลยจะดูรกๆหน่อย <laughs> มาครับกินข้าวน้ำกันครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ยุงเริ่มมาแล้ว กว่าจะได้ถ่ายก็เย็นมืดเลยนะเนี่ย มาครับมาครับมาครับ มา จวด มาขออนุญาตใช้มือนะฮะล้างแล้ว ถึงไม่ล้างก็กินคนเดียวอยู่ดี เริ่มเลยพุยเลย มีข้าวเหนียวมึงบอกมีข้าวเหนียว มะเขือพวงอ่ะ หมูกรอบหมูทอดนะ นี่ก่อนเนี่ย คือมีคลิปแรกไงผมจะตั้งใจทำคลิปกินนะ ไม่รู้จะ work ป่ะเพราะว่าคลิปทำกับข้าวมัน work ไปแล้ว <laughs> เจี๊ยบ ไก่ทอดนะไก่เหลือจากปีใหม่ จากต้นน้ำปลา เหลือจากไหว้ปีใหม่แช่ตู้เย็นไว้แล้ว มันเอามาออกมาทอด อร่อยไปแบบ เลิกงานมาเหนื่อยๆครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก สแกนนิ้วเข้า ทำงาน สแกนนิ้วออก เลิกงาน พออย่ามาเครียด <laughs> อย่าแผ่วอย่าแผ่ว วันนี้ไปซื้อ น้ำเก๊กฮวยมา ร้านใหญ่ ซื้อ2 ขวด ยายแถมให้ขวดหนึ่งว่ะบอกสวัสดีปีใหม่ไอเราจะไม่เอาก็เดี๋ยวหาว่า ยิงอีก <laughs> ก็เลยจัดมา สำหรับค่ำคืนนี้ถ้าเกิดหมดคนเดียว3 ขวดก็น่าจะ นอนนอกบ้านอีกแล้ว <laughs> คืนนี้ดูท่าแล้วกินหมด3 ขวดนะ ผมว่าผมโดนไม้แขวนเสื้ออีกเนี่ย <laughs> สีตี <laughs> กาดเหรอ แหนม ลูกโดด ส้มขนาด อร่อยเนี่ย ตามเยอะนะพกเลยแบ่งไว้บนบ้านแล้ว เหลือสี่แล้วลูกแม่ พร้อมกินอันนี้ผมแบ่งมา ส่วนตัวแล้วนะ หมูเนี่ยเต็มจาน ไก่เนี่ยเต็มเล้า <laughs> แต่แหนมมีอันเดียวผมเอามาเอง <laughs> แหนมอร่อย ไม่บอกยี่ห้อเลยอ่ะ อยากรู้ทักมาเดี๋ยวสปอนเซอร์ไม่เข้า <laughs> ซื้อเอง <laughs> มาครับพี่น้อง ได้การไว้ สองทีตาเยิ้มเลย ลุยต่อ ยาวๆครับค่ำคืนนี้ พรุ่งนี้เช้าทำงานอีกแล้ว เปรี้ยวเผ็ดเค็มขนาดเหมาะ ตำนี่ใส่พริกขั่วนะแบบพริกแห้งขั่ว หอม หมูก็ดี ไก่อะ แข็งหน่อยแต่อร่อยนะ ตั้งใจจะถ่ายแต่เย็นแล้วให้ดูแสงพระอาทิตย์ตกดินนะหน้าบ้านสวยอยู่นะ กว่าจะตำเสร็จกว่าจะจัดจาน กว่าจะหาโน่นหานี่มืดพอดี อุ้ย ได้การเว้ย สวัสดีพี่น้อง FC จากคูเวตด้วยนะฮะ FC ผมอยู่ไกลมาคนไทยไม่ค่อยมี เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่อยู่อาเซอร์ไบจันนะ เปลือกมะนาว อย่าแผ่วดิเติม อย่าแผ่วอย่าแผ่ว เชื่อเปลือกมะนาวไปฮะ หอมขึ้นตาเลย ใส่เยอะซะด้วย สวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกท่านนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง ที่ สู้ชีวิตขายแรงงานนะฮะ ผมคิดว่าถ้าเกิดผมผ่านไปได้เนี่ยทุกคนก็ต้องผ่านไปได้ จริงๆ อร่อยอย่างแขนนะ ขนาดผมยังผ่านได้ พี่น้องต้องผ่านไปได้สบาย โคตรมีความสุขเลย บายแค่นี้ หมดแล้วเนี่ย หมดแล้ว เผ็ด หน้า ผมจะหาโอกาส กินก้อยดิบ ถ่ายคลิปอีกครั้ง ของมักเลย อ่ะเนี่ยมีคำนึงนะ ส่งท้ายหน่อยหมดละ หมดแล้ว ส่งท้ายไปนะครับคำสุดท้ายนะสวยๆใหญ่ๆเลย ก็ ยกแก้วนี้ ปิดคลิป โอกาสหน้ามีเวลาพบกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจเอกกี้เชฟกระทะดำด้วยนะครับ YouTube Channel เอกกี้เชฟกระทะดำ Facebook เอกกี้สับปะรด TikTok เอกกี้สับปะรดเหมือนกันโอ้ย เพจฮิมุกเลย มา สวยใหญ่ๆ คำไปเลย ลุย ไม่กลัวอยู่แล้วลูกโดด เพื่อ FC ทุกคนครับผม โอกาสหน้ามาพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ